สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนาชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามานะครับส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพามาชมนะฮะรถ อัปเดตนะฮะวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ดนะฮะเดือนสิงหาคมนะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับไม่มีรถเข้านานพอสมควรแล้วก็ ช่วงนี้เงียบมากนะครับไฟแนนซ์ก็ไม่มีจัดให้ลูกค้านะฮะไม่ใช่ว่าเราไม่อยากจัดนะครับเราอยากจัดมากนะครับแต่ว่าธนาคารก็ต้องจัดรถที่ปีสูงมากผ่านยากเกณฑ์เยอะมากนะครับต้องขออภัยด้วยส่วนไฟแนนซ์ท้องถิ่นก็ จัดไปผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างนะฮะจนปัจจุบันนี้ก็คือแทบจะไม่ได้จัดเลยนะครับผมนะฮะยากจริงๆนอกจากลูกค้าจะมีเครดิตที่ดีนะครับเครดิตที่ดีก็คือเคยผ่อนรถมานะครับผมนะฮะก็จะเป็นอย่างเช่นผ่อนรถยนต์นะครับหรือบัตรเครดิต ไม่ต่ำกว่าหนึ่งปีนะครับผ่อนดีมาตลอดไม่ต่ำกว่าหนึ่งปี นะฮะถึงจะมีโอกาสที่จะ จัดผ่านนะครับผมนะฮะตอนนี้คือธนาคารก็จะรับแค่ ในกรณีที่ลูกค้ามีเครดิตดีนะครับส่วนเครดิต ทั่วไปผ่านยากกรณียากอาชีพก็เลือกเยอะนะครับ ก็ ต้องขออภัยไว้ด้วยรอเศรษฐกิจที่มันดีขึ้นแล้วเขาปรับเปลี่ยนที่จะจัดให้เรานะฮะ อ่ะทีนี้นะฮะมาดูตั้งแต่คันแรกเริ่มต้นจากคันนี้นะฮะก็เป็นรถพี่ชายแกฝากขายนะครับเป็น Toyota Soluna นะฮะท้ายหยดน้ำเป็นตัวเกียร์ออโต้นะฮะยางดีสี่เส้นนะฮะแต่สีสันก็ มีซีดด่างมีสีโป๊แตกบ้างนะฮะคันนี้ก็เปิดไว้อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมคอนโซลสวยนะครับเบาะก็ลายสวยอยู่อาจจะมีคราบเปื้อนนะฮะ รถนะฮะส่วนตำหนิของรถคันนี้นะฮะก็จะมีในส่วนที่เป็น เครื่องที่เคยผ่านการใช้งานก็คือผ่านการติดแก๊สมาบนตัวท็อปนะฮะ ผ่านการติดแก๊สมานะครับผมแล้วก็มายกเลิกไม่ใช้แก๊สนะครับข้อเสียมีตรงนี้แล้วก็มีโช้คนะฮะโช้คอัพที่ เสียนะฮะโช้คอัพที่ มีปัญหาอยู่นะฮะ โช้คเสียก็คือเวลาเราวิ่งนะครับ เวลาเราวิ่ง นะ รถก็จะดิ้นดิ้นโยกโยกนะฮะเพราะว่าโช้คมันไม่มีตัวซับแรงแล้วมันหมดสภาพแล้วนะครับโช้คก็น่าจะเกือบสี่ต้นแล้วก็ เพิ่มเติมก็จะเป็นเพลาขับนะฮะเวลาเราเลี้ยวมันก็จะดังนะฮะสำหรับคันนี้ข้อเสียเป็นมีประมาณนี้มีอุดใช้แก๊สนี่ครับสังเกตท่อไอดีจะมีน็อตอุดนะฮะเคยใช้แก๊สอ่า เคยใช้แก๊สเพลาขับดังโช้คไม่ดีทั้งสี่ต้นนะฮะเวลาตก โดดหลุมนะฮะมันจะดิ้นดิ้นนะฮะก็มีประมาณนี้แต่ห้องเครื่องก็คือเดิมนะฮะ ห้องเครื่องได้เดิมดีอยู่ ระบบเบรกก็เป็น เอ บี เอส ฝากระโปรงยังเดิมอยู่นะครับนะฮะแล้วก็ระบบแอร์ ที่ไม่เย็นนะฮะภาษีก็ขาดอีก สองถึงสาม ปีนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับนะใครยอมรับได้ก็มาลองมาคุยกับพี่แกได้นะครับนะ สองหมื่นเก้าพัน แต่ต้องไปทำโช้ค ต้องไปทำเพลาขับต้องไปทำแอร์นะครับแล้วก็ไปต่อภาษีนะฮะ สองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะฮะแล้วก็มาคันนี้ คันนี้ก็จะเป็นรถฝาขายของพี่ชายอีกท่านหนึ่งนะครับของพี่เอนะครับ คันนี้เป็น Isuzu Dragon นะปีสองห้า สี่หนึ่งนะสี่หนึ่งสี่สองนะฮะสีสันก็พอดูได้มีรอยกันชนมีต่างๆนะครับจะซีดีภาษีไม่ขาดนะครับ ภาษีไม่ขาดคันนี้เป็นกระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power นะครับเครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี คันนี้ก็อยู่ที่ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเล่มพร้อมโอนนะครับ อ่ะคันนี้ก็เป็น Strada ปี สองพันสอง นะครับนะเป็น Off-road โฟร์ wheel นะครับเป็นตัว Grandis นะฮะขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ธรรมดานะฮะคันนี้ก็ยังอยู่นะครับ คันนี้ก็อยู่ที่ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทภาษีไม่ขาดนะฮะภาษีถึงปีหน้านะครับ นะฮะแล้วก็มาคันนี้ปี สองห้าสี่เจ็ด หรือว่าปี สองพันสี่ นั่นเอง เป็น Tiger นะฮะคันนี้สุดหล่อเลยนะครับนะฮะเป็น sport cruiser ขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel นะครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับได้ล้อยางเป็น บี เอฟ Goodrich นะครับผมนะฮะ คันนี้ก็สวยๆน่าใช้นะครับพร้อมๆใช้เลยนะครับเครื่องยนต์ดีประหยัดน้ำมันนะครับ อัตราเร่งก็ยังดีอยู่เป็น กุญแจรีโมทนะครับผมกระจกไฟฟ้านะครับ คันนี้ก็อยู่ที่ราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน ต่อรองราคามาได้นะครับผม ของเหลวฟรีเปลี่ยนให้ทั้งหมดนะครับฟรีจัดส่งให้สองร้อยกิโลเมตรนะฮะสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็มาที่ Toyota Vigo นะครับเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อเช่นกันเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย อันนี้ประหยัดน้ำมันมากนะครับงงมากตกเฉลี่ยไม่เกินสองบาทนะครับ ก็ยังงงอยู่เหมือนกันนะครับเป็น Vigo body ก็หนักอะไรต่างๆนะครับเป็น โฟร์ wheel ด้วยแต่คันนี้เสือกประหยัดนะฮะคันนี้เป็นปี สองห้าสี่เจ็ดสี่แปดนะฮะประมาณนี้สี่แปดนะครับนะฮะเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี แรงม้าก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าเป็นเกียร์ธรรมดาโฟล้อก็หล่อๆนะครับเป็นยางดีเซนติล้อขอบสิบแปดเป็นที หยดแดงนะครับสวยๆคันนี้มีไฟตัดหมอกให้นะครับผมพวงมาลัย power กระจกไฟฟ้านะครับ นะฮะภาษีก็มีนาหกแปดนะครับ ก็อีกปีหน้าเลยนานๆนะครับผม บันไดข้างสมบูรณ์สวยๆแบบนี้ก็อยู่ที่ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ต่อรองมาได้ฟรีเปลี่ยนของเหลวให้ห้าอย่างฟรีจัดส่งสองร้อยกิโลเมตรนะครับไกลกว่านั้นว่ากันอีกทีหนึ่งสำหรับคันนี้ นะฮะ มาดูทางนี้นะครับผมนะฮะคันถัดมาก็จะเป็นพี่ใหญ่นะครับสายโฟร์ออฟโรด ยกมาให้แล้วนะครับใส่ชุดแต่งยกสูงมาให้แล้ว นะฮะ คันนี้ก็จะเป็นติดท้ายแล้วนะครับเจ้าของเดิมทำมาแล้วนะครับนะฮะ ก็ ปี สองพันสอง นะครับเครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี ดีเซลนะครับ เป็นอินเตอร์คูลเลอร์แล้วก็มีเทอร์โบด้วยเซตมาเรียบร้อยนะครับแรงๆคันนี้ก็อยู่ที่ราคา สองแสนเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนเก้าพัน บาทได้หล่อๆสวยๆไม่ต้องไปทำอะไรเยอะแยะมากมายนอกจากเราจะไปใส่อาวุธเสริมเพิ่มอย่างเช่นวินนะครับวินหน้าวินหลังหรือนะฮะ อยากจะ เพิ่มเติมอะไรที่มันเข้ากับชุดแต่งของเขาก็จัดไปนะครับคันนี้ นะคันนี้ก็ สองแสนเก้าพัน บาทนะครับต่อรองราคามาได้ฟรีเปลี่ยนของเหลวให้ห้าอย่างเช่นกันฟรีจัดส่งอยู่ที่สองร้อยกิโลเมตรนะครับสำหรับคันนี้ นะฮะแล้วมาคันนี้นะฮะคันนี้ก็จะเป็น วีโก้นะครับวีโก้เตี้ยก็เหลือหนึ่งตัวนะฮะคันนี้ปี สองพันหก เป็นตัวท็อปนะฮะรุ่น G มือเดียวเจ้าของมือเดียวเลยนะครับนะฮะยางดีช่วงล่างดีชัสซีสวยนะครับเป็นรถมือเดียว คันนี้เป็นตัวท็อปนะฮะเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ วี เอ็น Turbo แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้าได้ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส นะครับถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคนขับนะครับกระจกไฟฟ้านะครับคันนี้วิ่งทางไกลมา ไปเกือบทุกที่แล้วนะครับไม่ว่าจะวิ่งส่งรถนะวันนั้นก็ไปที่ บึงกาฬนะฮะก็โอ้ไปหลายที่นะครับหลายที่มากนะฮะไปร้อยเอ็ดไปบึงกาฬไป โอ้ขี่ค่อนข้างบ่อยนะครับปัญหาน้อยนะฮะปัญหาไม่มีนะฮะตามที่เจอไม่ยังไม่เจอปัญหานะครับผมนะฮะสำหรับคันนี้นะฮะยังไม่เจอปัญหาก็จะมีนี่นิดหน่อยอย่างเช่น อพอวิ่งไปร้อน อ่าแผ่นคลัตช์ดังนะฮะก็เลย เมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยเขาเลยเปลี่ยนเลยนะครับมันจะดังตัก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 นะครับคล้ายๆพวกยีสุพวกอะไรนะก็ ให้ช่างเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อย นะคลัตช์ก็ไม่มีดังไม่มีอะไรจริงๆคลัตช์อันเดิมนะฮะก็ วิ่งดีจับดีไม่ได้ลื่นนะฮะคลัตช์ไม่หมดยังไม่หมดแต่ว่าสปริงเรือนคลัตช์ตัวคลัตช์นะ มันคอนนะฮะแล้วมีเสียงก็เลยจัดการเปลี่ยนไปเลยนะครับผมนะฮะ นะก็คันนี้ก็ หนึ่งแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีเปลี่ยนของเหลวให้ ห้า อย่าง นะฮะ ฟรีจัดส่งให้ สองร้อย กิโลเมตรนะครับ เล่มพร้อมโอนภาษีถึงปีหน้านะครับ หกแปด นะครับ ฟรีจัดส่ง สองร้อย กิโลเมตร แล้วก็ฟรีเปลี่ยนของเหลวให้ โอ้ไม่ใช่ ห้า อย่าง สาม อย่างนะฮะ มันไม่ใช่โฟวินนะฮะ ก็คือน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้าย แล้วก็ตัวเวลาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนไส้กรองเครื่องอยู่แล้วนะครับผมนะฮะ อยู่ที่ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนะฮะ มาคันถัดไปคันนี้เพิ่งเข้าใหม่เมื่อวานเย็นๆนะครับนะฮะ ยังไม่ได้รีวิวอะไรเลยนะครับ เป็น Toyota Mighty X นะครับ Mighty X ปี อ่าสองห้าสี่ศูนย์นะครับ เป็นตัวพัดนะครับ Mighty X พัดนะฮะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ดีเซลนะครับ หรือรหัสเขาก็คือ สาม แอล นั่นเองนะครับ นี่ครับ สาม แอล ก็จะได้ กระจกไฟฟ้านะครับ เบาะลายสวยๆแบบนี้นะครับผมนะฮะ รถคันนี้ค่อนข้างเดิมใช้ได้อยู่นะครับผมนะฮะ นี่ล้อล้องเขาเลยนะครับผมนะฮะ ถ้าท่านใดที่หารถที่ นะฮะ ค่อนข้างที่จะ ไม่เหมือนใครนะครับ ได้เครื่องยนต์ที่ใหญ่หน่อยนะครับผมนะ นะก็ใหญ่กำลังพอดีพอดีนะครับ สองพันแปดร้อย เท่าๆกับตัวนี้เลยนะครับนะ นี่ครับผมนะฮะเครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี ดีเซลนะครับ ได้กระจกไฟฟ้านะฮะ พวงมาลัย power นะฮะ ได้คอกด้วยยางสวยด้วยเป็นยางมิชลินนะฮะ ยางปี ยี่สิบ ทั้งสี่เส้นนะฮะ นี่ภายในหล่อๆแบบนี้นะครับ ก็ราคาเบาๆนะครับผมเปิดผิดอันนะฮะ เปิดฝาถังเปิดห้องเครื่องให้ดูหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวอีกทีนึงนะครับนะฮะ รีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งถ้ายังไม่มีใครมาจับจองเพราะว่าส่วนมากรถราคาประมาณพวกนี้อยู่ไม่นานนะครับผมนะฮะอยู่ไม่นาน นี่ครับห้องเครื่องได้พวงมาลัย power ซุ้มซอกเดิมมีคานหน้าฝั่งนี้ไล่ๆมาหน่อย แต่เลขคานฝั่งนี้ยังเดิมเดิมนะฮะ นะคันนี้ก็ ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทจริงๆคันนี้ก็อยากเก็บไว้นะครับ จริงๆว่า จะเก็บไว้ทำทรงยุค เก้าสิบ นะฮะ ก็คือทำสีใหม่ทั้งคันทำสีห้องเครื่องใหม่นะฮะ ติดฟิล์มใหม่แล้วก็จับโหลดใส่ล้อแม็กสวยๆเข้าไปนะฮะ ส่วนความแรงก็จะใส่พวกเทอร์โบ นะฮะ สัก เอฟ ห้าสิบห้า นะครับนะฮะทำทรงสวยๆวางอินเตอร์สวยๆนะครับ คันนี้ก็ เสียดายจริงๆเสียดายเพราะผมหาเครื่องยนต์ที่ประมาณ สองพันแปด ที่ไม่ค่อยเหมือนใครนะครับ ประมาณนี้ นะครับแต่ว่ามันยังไม่มีเวลาที่จะทำนะฮะ ก็ถ้าขายไม่ได้เจอกันแน่นอนเป็นทรง เก้าสิบ นะครับคันนี้ก็อยู่ที่ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ มาคันนี้ โฟร์ Wheel Off Road นะฮะคันนี้ก็จะเป็น โฟร์ Wheel ที่เป็น อีซูดากอนปี สองห้าสี่สอง นะฮะ สองห้าสี่สอง โอ้โหรอยแมว นะฮะ คันนี้ก็จะเป็น ตัว กระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power นะครับโรดิโอยางดีสี่เส้นนะครับผมนะฮะแล้วก็บันไดข้างก็ยังสมบูรณ์แบบทั้งสองข้างรถเดิมนี่คือสีเดิมทั้งคันนะครับสำหรับคันนี้โฟร์วินใช้งานได้ปกติเข้าปุ๊บติดปั๊บนะฮะก็คือพอเราเข้าคันเกียร์เพลาหน้าก็จับทันทีจับง่ายออกง่ายนะครับไม่ได้ออกยากเลย ขับขี่ดีปั๊มผมเช็คมาให้ใหม่ดีแล้วนะครับผมไม่มีปัญหาใดๆคันนี้ก็อยู่ที่ราคา หนึ่งแสน สี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะฮะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน ก็จะมีริ้วรอยพวกนี้พวกคิ้วล้อพวกอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับผม หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน ก็ประมาณนี้นะครับสนใจคันไหนติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า นะครับเบอร์นี้เท่านั้นเองไม่มีเบอร์อื่นนะครับสำหรับผมนะฮะเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับนะฮะก็จะขึ้นว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นแต่ต้องเป็น ไอ ดี นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับ ชื่อก็จะเป็นว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นเท่านั้นอันอื่นไม่ใช่นะครับก็ฝากไว้เพียงแค่นี้สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแต่ต้องไปดูรถอีกคันหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับ